ยอดมนุษย์เงาอภินิหาร
朝焼けの光の中に立つ影はミラーマンミラーマンの世界を通り抜け。
今だ、キックを使え、目だ。
ミラーナイフが宙を切る。戦え僕らのミラーマン。
อิมเบด้ามีแผนการทำลายโตเกียว คงเหลือเพียงกองกำลังป้องกันตนเองเท่านั้นที่ยังรับมืออิมเบด้าเพื่อปกป้องโตเกียวเอาไว้ แม้ว่าสัตว์ประหลาดงู จะทำลายศูนย์ S.G.M ลงอย่างราบคาบ แต่ก็ยังหาศพของสมาชิก S.G.M ไม่พบเลย แม้แต่คนเดียว อะไรนะ งานศพของสมาชิก S.G.M ถูกกำหนดไว้แล้วเหรอ
ใช่แล้ว ทางสำนักงานใหญ่เขาประกาศอย่างนั้นนี่นะ
ทั้งที่ยังหาศพของพวกเขาไม่เจออย่างนั้นน่ะเหรอครับ มันไม่มากเกินไปเหรอ
โอ้ยอย่าถามว่าอย่างนี้ได้ไหม ยังไงก็ตาม S.G.M ถูกทำลาย คนที่มีความสุขมากที่สุดก็คือพวกอิมเบด้า หนังสือพิมพ์ไมโจครับ อะไรนะสัตว์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นที่ชิบาวระเคโทโร่รีบไปทำข่าวเลยครับ
ครับ ยอดมนุษย์ เงาอภินิหาร
แล้ว โอ้โห มีหนามด้วย
โอ้โหดูนั่น อุ้ย มา เข้ามาเลยมาสู้กัน เฮ้ยนี่เอาคืนไป เอาวิ่งกลับมาทางนี้ว่าวิ่งยังไง
เร็ว
ทางไหน เฮ้ย มุดอีกแล้ว โอ้ยมุดดินหนีอีกแล้ว เฮ้ย มิเลอร์ ครอส ด็อกเตอร์ครับ หัวหน้าครับ ทำไมพวกคุณต้องตายด้วยล่ะ ทำไมอะ ตอนโฉมหน้าใหม่ของ S.G.M ด็อกเตอร์ หัวหน้า ผมไม่เชื่อเด็ดขาดว่าทุกคนน่ะ ได้ตายไปแล้ว ผมไม่เชื่อ ฮะ หยุดนะ นี่ให้ตายเหอะ หายไปไหนแล้ว โธ่บ้าจริง ฮะเฮ้ย นี่ โถ่ที่พวกแกจะทำอะไรฉันทำไมอะ
ผมเองเคทาโร่
ฟูจิโมโตะ เกทาโร่เอายาสุดะไม่สนุกเลยที่ต้องมางานศพตัวเองอะจริงมะฮะว่าไง ฟูจิโมโตะ
ก็แน่แล้วสิ <laughs> เคทาโร่พวกเราน่ะไม่ตายง่ายๆหรอก
จะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เพราะว่าพวกเราเป็นคนดี
พวกเราน่ะรอดอย่างหวุดหวิดโดยใช้ทางหนีฉุกเฉินยังไงแต่รอดมาได้ไง อ๋อถ้าอย่างนั้นด็อกเตอร์แล้วก็อาซาโกะแน่นอน อย่างนั้นเหรอพวกเขาอยู่ไหนอะ อยู่ไหนฮะว่าไง
ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้เดี๋ยวเราจะพาคุณไปเองยาสุดะเรียกหัวหน้าสิ
ได้เลย ฟูจิโมโตะแล้วทำไมลอยได้อะ
อย่าเพิ่งแปลกใจไปเลย ยังมีอีกมากมายที่คุณจะได้ชม
เครื่องบินลำนี้ผมเคยเห็นนี่
ยานลำนี้เคยช่วยมนุษย์เงาเอาไว้และนี่คืออาวุธใหม่ของ S.G.M.
ของ S.G.M เหรอ มันคือจัมโบ้ฟีนิกซ์นะถูกออกแบบอย่างล้ำสุดยอดเลยด็อกเตอร์มิตรไรยังไงแล้ว
แน่นอนจัมโบ้ฟีนิกซ์ไม่เพียงแต่จะเป็นศูนย์วิจัยเคลื่อนที่เท่านั้นเองนะ มันยังมีอาวุธพร้อมที่จะทำลายพวกอิเมด้าได้อีกด้วย S.G.M กำลังพลิกโฉมหน้าใหม่พร้อมกับจัมโบ้ฟีนิกซ์ที่จะจัดการพวกมัน สบายใจได้แล้วเคทาโร่เราไม่ใช่หมูสำหรับมันอีกต่อไป พวกอิเมด้าต้องสิ้นซากคราวนี้แหละ เข้ามาสิเคทาโร่
เอ้นั่น หัวหน้า
ยินดีต้อนรับเคทาโร่ เราขอเชิญคุณไปยังฐาน S.G.M ใหม่ของเรา
ฐานใหม่เหรอครับ เฮ้ยด็อกเตอร์ เคียวทาโร่ <laughs> ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ มันเป็นแผนของเราที่ใช้ตบตาพวกอิมเบด้ามันนะ แนบเนียนมากเลยครับ
ไม่มีใครรู้และแค่ละคายแม้พวกอิมเบด้าเองก็ตามนะพวกเรามีอาวุธใหม่คือจัมโบ้ฟีนิกซ์ ซึ่งมีอานุภาพสูงมาก เพราะมันจัดการอิมเบด้าได้อย่างไม่ยากเย็นเลย
ด็อกเตอร์ครับ ฐานใหม่ของเรามันก็ดูเหมือนศูนย์เก่าเลยนะฮะ ถูกต้องแล้ว
ที่จริงแล้ว พวกเราหนีมาได้ห้องนี้ ตอนที่สัตว์ประหลาดงูน่ะมาจู่โจมพวกเรา
จริงเหรอครับผมคิดว่าห้องทดลองถูกทำลายไปหมดไม่เหลือเลยแล้วนะ <laughs>
<laughs>
อ้าว อาซาโกะ
ดูสิคะ ฉันใส่เครื่องแบบแล้วดูดีไหม ตอนนี้ฉันเป็นผู้ช่วยของ S.G.M แล้วนะ
ผู้ช่วยเหรอ พูดเลยหรือเปล่าเนี่ยด็อกเตอร์ ทั้งหมดเป็นเรื่องจริง งานของอาซาโกะก็คือทำอาหารซักผ้าแล้วก็ทำความสะอาดนะหรือเรียกยาวแม่บ้านอ๋อ
แหมนี่ที่คุณเจสุดาพูดนะโกหกใช่ไหมคะ พวกคุณน่ะคงไม่ได้หมายความอย่างนั้นจริงๆหรอกใช่ไหมล่ะคะ
พ่อเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แหมพวกคุณเนี่ย
เกทาโร่พวกเราอยากจะให้เธอช่วยเป็นสายลับพิเศษให้กับ S.G.M ของเราอะนะ สายลับพิเศษเหรอครับ ใช่แล้ว แม้ว่าเธอจะเป็นนักข่าว แต่ก็ช่วยพวกเราต่อสู้กับพวกอิมเบดาดังนั้นเราจึงขอแต่งตั้งให้คุณเป็นนักสืบของเรา ตกลงไหม โอ้ดีครับ ผมตกลงครับ ลองเปิดเองเลย ครับต้องเปิดเองนะครับ อ๋อ ดรครับ ผมจะพยายามทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดเพื่อ S.G.M นะครับ
เคทาโร่ พวกเราต้องขอให้คุณน่ะ ช่วยอยู่ดูแลอิจิโร่สักพักหนึ่งก่อนนะ
อิจิโร่เหรอฮะ
ใช่
ไม่มีปัญหาได้เลยครับ
ดีมาก
เรามาดื่มกาแฟฉลองกันหน่อยดีกว่านะคะ
งั้นเราก็มาดื่มให้ S.G.M แล้วก็งานของพวกเรานะตกลงไหม
ตกลงครับ
มา โอ้ทันทีเลย
มาก็หอยจริงๆ
หัวหน้าจานบินเขาอิเบด้ากำลังดาหน้ามาที่จุด29กับ 11
ว่าไงนะ เป้าหมายของมันล่ะ
โตเกียวครับ
โตเกียวงั้นเหรอ
มันเริ่มแล้วเหรอเนี่ยฮะ มุราคามิ รีบสกัดพวกมันที่ชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์นะ
ครับไปเถอะ ฟูจิโมโตะ คุณไปขับฟินิกซ์2นะครับหัวหน้า เยสุดะไปขับฟินิกซ์3
ครับหัวหน้า
ยูกิ คุณช่วยหาทางติดต่อ กองกำลังป้องกันทางอากาศด่วนเลยนะ
ค่ะหัวหน้า
ที่นี่ Phoenix Two เราพร้อมแล้ว
Phoenix Three พร้อมแล้วครับ
เอาละ เตรียมแยกส่วนได้
ค่ะ
จัมโบ้ฟีนิกซ์ทำได้ไม่เลวเลยนะครับ ยอดมากเลย
ถ้าพวกอิเมด้ารู้คงตกใจน่าดูเลยนะคะคุณพ่อ
อืม
เราพบจานบินอิเวด้าแล้วผมจะเริ่มโจมตีแล้วครับ ทำได้ดีมาก ฆ่ามาให้หมดเลยนะ
ฮะ ว้าหัวหน้าครับทางนี้จานบินเขาอิบดาเป็นฝูงเลยครับ
รีบหาทางติดต่อ กองกำลังป้องกันทางอากาศ
หัวหน้าคะมันมาแล้วค่ะ
เปิดสนามแม่เหล็กและยิงจรวดมิสไซล์
ค่ะ หัวหน้าคะมันหนีไปแล้วค่ะ
ฟีนิกซ์ 2 และฟีนิกซ์ 3 รีบกลับยานแม่ด่วน ทราบแล้วครับ
รับทราบครับ
ต่อไปนี้พวกเราก็จะสู้กับอิเมด้าได้โดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากมนุษย์เงาอีกต่อไปแล้วจริงไหมครับ
ใช่แล้วครับ เขาควรจะกลับบ้านเกิดเมืองนอนก็เลยไม่งั้นเขาพันแข้งพันขาพวกเราทำงานไม่ถนัดเลยนะครับ จริงไหมครับ
แหม
หัวหน้าครับ
เจ้าสำนวนเหลือเกินนะคะ
<laughs>
คิโทโร่เป็นไรไปคะ
อ้าว เคทาโร่
คิโทโร่
เป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ผม อยากจะปรึกษากับด็อกเตอร์อะไรสักหน่อยนะ ปรึกษาเหรอ พลังงานระเบิดเวลาอย่างนั้นเหรอฮะใช่ครับ ไอ้พวกเอเบด้านะมันใส่ไว้ในร่างกายของผมนะครับ นี่ก็หมายความว่าเมื่อใดที่เธอแปลงเป็นยอดมนุษย์เงาแล้วใช้พลังงานเมื่อไหร่ มิลเลอร์ไนฟ์ พ่อของผมบอกว่า ร่างกายของยอดมนุษย์เงาจะสามารถที่ทำลายระบบระเบิดเวลาได้ แต่คงต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับดร.อย่างไรก็ตามพ่อผมได้มอบเข็มขัดวัดระดับพลังงานให้กับผมใช้ไปพลางๆก่อน หมายความว่าพวกเราจะต้องช่วยเธออย่างนั้นใช่ไหมถูกต้องครับ ได้สิ นี่ ดูนี่สิ มันคือของขวัญสำหรับเธอ ดูแลตัวเองให้ดีนะคิโทโร่ครับ ตอนนี้เราก็เป็นหน่วยปฏิบัติงานของ S.G.M แล้ว เราต้องพยายามให้สุดความสามารถเพื่อ S.G.M.
หัวหน้าครับ เรดาร์จับวัตถุลึกลับได้บริเวณโรงงานผลิตนิวเคลียร์ในเชิงเขาโบโชครับ หาทางสกัดมาให้ได้ครับ
คิโทโร่ ตอนนี้สัตว์ประหลาดกำลังอาละวาดอยู่ที่โรงงานผลิตพลังงานนิวเคลียร์ มันจะทำลายโรงงานเพื่อจะเผาโตเกียวให้ราบเป็นจุณรีบไปสกัดมันโดยด่วนเลยนะที่เชิงเขาโบโชครับ เจ้า โอ้ยอะไรเนี่ย
โถ่เอ้ยพี่จะรีบไปไหนเล่า อ้าวพี่เอาหมี่แห้งมาให้กินไม่กินเหรอ ไม่กินกินเองก็ได้วะ
พวกอิเมด้าแน่ๆเลย
โมโตคามิ สัตว์ประหลาดมันดำดินไปที่โรงงานแล้วนะ
อย่าฟูจิโมโตะ อย่าเพิ่งยิงมันนะ ถ้าพลาดไปลงโรงงานเขาแล้วก็ยุ่งแน่เราจะไม่ทำอะไรเลยนะครับให้อยู่เฉยๆแบบนี้นะครับหัวหน้า
ทำไงดีครับหัวหน้าครับ หัวหน้า ยอดมนุษย์ เงาอภินิหาร ด็อกเตอร์ครับ ยอดมนุษย์เงาอภินิหารมาช่วยพวกเราแล้วครับ
ยอดมนุษย์เขาอภินิหารสู้มันนะ
มิเลอร์ไหน มิลเลอร์ คลอส
ดรครับ โตเกียวปลอดภัยแล้วครับ ยอดมนุษย์เงาฆ่าสัตว์ประหลาดนั้นได้แล้ว
คุณพ่อคะ
ดรคะ
<laughs> ขอบใจมากนะเคียวทาโร่
ไงฟูจิโมโตะ ยาสุดะ นายคุณบอกว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากยอดมนุษย์เงาอีกแล้วไงฮะผมต้องขอโทษด้วยฮะพูดเสริมไปหน่อย
ผมอายจนแทบ เอาหน้าซุกแผ่นดินเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ ที่นี่ยานฟินิกซ์ครับ ด็อกเตอร์เหรอครับขอสักครู่นะครับ มิโรคามิพูดครับ ครับ ผมจะนำจัมโบ้ฟินิกซ์กลับเดี๋ยวนี้แหละครับ
การผนึกกำลังของยอดมนุษย์เงาอภินิหารและ S.G.M ก็สามารถเอาชนะอิมเบดาไปได้อีกครั้งแต่อิมเบดาไม่มีวันที่จะละความพยายามที่จะครอบครองโลก จงสู้ต่อไปยอดมนุษย์เงาอภินิหาร จงสู้ต่อไป เคียวทาโร่ ขอให้โชคดีนะ S.G.M.
ミラーマンに休息の日はない。休みもなくミラーマンに挑戦状が叩きつけられる。卑怯者ミラーマン、臆病者のミラーマンといってインベーダーは京太郎を挑発した。ミラーマンの体にはインベーダーの時限爆弾が入っているのだ。戦いの最中、いつ体が吹っ飛ぶかわからないのだ。頑張れミラーマン。次回、殺し屋怪獣キーラゴンからの挑戦状にご期待ください。
朝焼けの光の中に立つ影はミラーマン、ミラーマンの世界を通り抜け。
今だ、キックを使え、目だ。
ミラーナイフが宙を切る。戦え僕らのミラーマン。
星空の光の中に立つ影はミラーマン、光の壁を突き破り、
今だ、とどめの一撃、頭だ。
ミラーシュートが敵を裂く。戦え僕らのミラー。